Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe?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 
ใหญ่จังวะ อืมเสื้อผ้า
ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีเลยอะ
อันนี้มันจะเป็นของมือสอง
ใช่
เสื้อผ้าอยู่ตรงไหนข้างในเหรอ มีพวกพลาสติกนะครับ
รวมๆค่อนข้างเลย
อืม
ไม่มีร้านกระเป๋าเหรอ
นี่เดี๋ยวฉันว่ามันน่าจะยาวๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสองที่กองๆอยู่นะครับ กระเป๋า <laughs>
หมวกเด็กน้อย
พวกกระเป๋า เท่าไหร่วะ
อยู่กันเลย ซื้อเสื้อผ้า
ตรงจะเข้าไปดู
ไปดูดิ ซื้อนั่นซื้อนี่
เรื่องคนละ
ไปต่างประเทศนั้นน่ะ
แบรนด์อะไร
ยังไม่เชื่อถึง น้องหมาน้องหมา
มาดูเสื้อหนาวมันเอาเสื้อ
มีรองเท้าขายอะ
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก็ทุบ เกงยีน
คือแบบว่า
เอลเอเอลเล็กหน่อย มันมันมันมีหลายโซนป่ะวะ
นี่ไปดูก็ได้ไม่แปลก
อ๋อ เสื้อสูทเสื้อสูท
เยอะเนี่ย
มึงใส่ได้ปะ
เอาไปใส่ก่อน ใส่ประกัน
ทำงานแบบอยากเปลี่ยนอารมณ์ไง
อยากเปลี่ยนอารมณ์
เฮ้ย
อันนี้ เป็น
เป็นรูๆแต่ไม่
อ๋อมันมีแค่นี้
ไม่ต้องใส่กางเกงใน
มันมีจานนี่มันมีให้ กางเกงด้วยนะ
เสื้อกันหนาว
ต้องใส่แล้วแบบ
ตัวห้า
นี้
ห้าสิบบาท ของผู้หญิงหมดเลย
เออ อืมได้อยู่ไม่ใส่กางเกง
เนี่ยตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ได้ แต่เหมือนยางตาย ต้องฌาปนกิจ
ได้กางเกงมี
เนี่ย ตัวนี้ได้นะจะเต๋อปะ
เออเออ
มันเป็นสามส่วนหรือเปล่า
นี่ไปทะเลไปทะเล
เออจะไปวันไหนถามก่อน
ไม่รู้
ได้ข่าวว่าพรุ่ง
อุ้ย ยังยืดตายแล้วนะ
เฮ้ยต้องฌาปนกิจ ห้าบาทเอง นี่โซนกระเป๋า
ปักขนาดนี้ ปักตาแตก
ขยันขยันปะ กระเป๋าน่าจะห้าสิบบาท
จะให้คุณแม่ถือไปใส่ตลาด
เออ นี่
ไปแล้ว
อ๋อดีนึกว่ากระเป๋า
มาก มีซี
มีแถม ถ้ามีสายได้สวย ถ้ามีสายเอาแล้วเนี่ย
มีลูกชิ้นด้วย
ดูดิรู้สึกว่าอยากได้อันเนี้ย ไม่มีสาย
มียูนิโคด้วย มี
ยูนิโคก็มา นี่ไงกระเป๋า ได้ด้วย อันนี้สองร้อยยี่สิบบาท ราคาตรงนี้เลย โซนกระเป๋า อันนี้จะเป็นกระเป๋าอันน้อยๆปะ
อืมไปเลย
น้อยๆก็จะไปเล็กๆก็จะถูกหน่อยยี่สิบบาท นี่
เอาไปใส่ของเหรอไปเซเว่น
อืม
ไม่มีลวดลายอะไรเลยอ่ะ นี่
<laughs> ต้องซื้อแล้วเนี่ย
น่ารักอ่ะอุ้ยมันเสื้อ
ไม่มันเป็นลายมา
ศิลปะเหรอ
เออ
อุ้ยไม่เอาวันนี้เลยอ่ะเป็นฟูฟู
แค่นี้ได้เลย กินกาแฟก่อนนะฮะ
ต้องมีเวลา
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์ ไอโฟน นะ
เออเอาไอโฟนสักอันไหม มีไหม
นี่ นี่เห็นบางคนซื้อแบบแค่สองร้อยเอง แต่ไม่รู้ชาร์จจะระเบิดหรือเปล่า อืมกางเกงตัวละแปดสิบ เสื้อผ้าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ คนเยอะวันเนี้ย ใส่หลายๆสีเนาะ
เออมาด้วยกัน
แต่เสียดายไม่มีเพื่อน
มึงใส่กับกูปะล่ะ
<laughs> ไม่ใส่
อุ้ยคนน้อยอ่ะ
ไม่มีเพื่อนไม่ใช่เพื่อนน้อย กางเกงเป็นแถบเลยครับ
หมดหมดหมด
อืม ใหญ่เกิน
เอ๊ะแต่สภาพมันดีนะมันไม่ค่อยเปื้อนนะ
เขาเลือกมาแล้ว
มันไม่เคยมันไม่ค่อยเปื้อน
เต็มเลยเป็นแถวเลยฮะ ได้
ไซส์ไซส์ฉัน ใหญ่แบบ เราต้องมั่นใจว่าเราจะใส่เราซื้อตัวเล็กไปก่อน เราไปลดน้ำหนักทีหลัง
อืม เมื่อไหร่แค่นั้นแหละ แต่สีสวยนะ
มึงใส่ตัวนี้ดี
ตรงนี้ก็เป็นโซนกางเกงขาสั้นนะครับราคาห้าสิบบาทเอง ถ้าใครชอบกางเกงขาสั้นก็ มีให้เลือกหลายแนวอยู่นะครับหลังจากที่เลือกแล้วนะฮะได้กางเกงขายาวสี มันหนึ่งตัวนะฮะตัวละราคาร้อยบาทเอง เป็นร้านกระเป๋า
ส่วนมากมันเป็นกระเป๋าแบบ
เป็นพวกกระเป๋าสะพาย อันนี้กระเป๋าสะพายซะส่วนใหญ่นะ
อันนี้เป็นเป้
อืมเป้พอตัวแล้วก็กระเป๋าผ้าตัว
กระเป๋าผ้าลูก
ไล่ดาบ
ไม่รู้ขึ้นไปยืนไปนั่งตรงไหน ลงแล้ว เดี๋ยวแทรกตัวขึ้นไปยังไง
จะดูแล้ว
ไปดูที่เขาเลือกไว้ให้แล้ว
เฮ้ยข้างบนนะสุด หมวกอีกแล้วนะครับผม
สามใบร้อยจะสามใบร้อย
ตรงนี้มีจานขาย ตรงนี้คนเยอะมาก ตัวละห้าบาทเอง ตรงนู้นสิบบาท เข้าไปดูไหม ตรงนี้ก็จะมีเสื้อสูท ได้มานะครับ เป็นกางเกงขายาวตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ราคา หนึ่งร้อย บาทเองเท่านั้นครับ เย่เราได้เสื้อมานะครับ เสื้อสีดำตัวราคา ยี่สิบ บาทเองนะฮะ เย่เราได้กระเป๋าสีดำนะครับ มีที่จับแล้วก็มีสาย สายสะพายนะครับ แล้วก็เป็นของ ยูนิโค นั่นเองนะครับผม ก็ขนาดกว้างเหมือนกันนะครับ ในราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ อาเต้ก็ได้ไปตลาดปัฐวิกรณ์อีกรอบนะครับ แล้วก็ได้กางเกงขายาวนะครับของลาคอสมาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีเสื้อ โปโลนะครับ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ยี่ห้อ แคลวินไคลน์นะครับ แล้วก็ได้เสื้อมือสองของ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ มาในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ราคา ยี่สิบ บาทเช่นกันครับ เสื้อโปโล แล้วก็ได้เสื้อแขนยาว ลาย ลายตรงนะครับ เป็น อะไรสักอย่างนะครับ ราคา หกสิบ บาท แล้วก็มีรองเท้าหนึ่งคู่นะครับ รองเท้ามือสองในราคา หนึ่งร้อย บาทนั่นเองครับ
Afloat. It's not easy. Be a person you don't want. Can somebody take me other thing going to do? Going to do? Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living?